อาร์เซน่อล เอาจริงเอาจังกับการคว้าตัวมิเกล เมรีโน่กองกลางทีมชาติสเปนของเรอัล โซซีดาดที่ถูกคาดการณ์มีโอกาสย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้สูง เดลี่เทเลกราฟสื่ออังกฤษรายงานว่าอาร์เซน่อลกำลังวางแผนอย่างจริงจังที่จะคว้าตัวเมริโน่มาเสริมแดนกลางในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ แม้ต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งสำคัญอย่างบาร์เซโลนาก็ตาม อาร์เซน่อลแสดงความสนใจเมริโน่มาตั้งแต่ก่อนเริ่มศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แล้ว และการแข่งขันแย่งชิงกองกลางเรอัล โซซีดาดยิ่งเข้มข้นขึ้นหลังจบทัวร์นาเมนต์ที่คว้าแชมป์ได้สำเร็จ แม้กองกลางวัย ยี่สิบแปด ปีเป็นตัวเลือกสำรองของโรดี้กับฟาเบียน รูอิส แต่ก็ลงเล่นครบทั้ง เจ็ด เกมตัวจริง หนึ่ง ตัวสำรอง หก เมริโน่ที่ในอดีตเคยเล่นพรีเมียร์ลีกกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ปัจจุบันเหลือสัญญากับเรอัล โซซีดาดปีสุดท้ายจึงถูกคาดการณ์ว่าจะย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้สูงมาก ขณะที่ต้นสังกัดตั้งราคาเอาไว้ที่ สามสิบ ล้านยูโร เดอะกันเนอร์จะต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งสำคัญทั้งบาร์เซโลนาและแอตเลติโกมาดริดที่แสดงความสนใจเช่นกัน และมีรายงานจากมุนโดเดปติโบว่าเมริโน่กำลังรอข้อเสนอจากบาร์ซ่า แฟนๆอาร์เซน่อลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ